Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้น้องคูณอยู่ที่วัดศาลาลอยเย้ เดี๋ยวเราไปจุดเช็คอินของวัดศาลาลอยกันเลยนะคะ ท่านท้าวสุรนารีได้สั่งให้ทหารทำแพศาลาเสี่ยงทาย และท่านก็ตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่า ถ้าแพแห่งนี้ไปติดอยู่ที่ไหน ท่านจะสร้างวัดเอาไว้เพื่อเป็นอนุสรณ์ให้แก่ชาวโคราชค่ะ แล้วแพแห่งนั้นก็มาติดกับที่นี่ เมื่อก่อนที่นี่เป็นวัดร้าง ท่านก็เลยสร้างอุโบสถใหม่เพื่อให้ลูกหลานชาวโคราชมาสักการะและบูชาค่ะ ข้างในนี้ร่มเย็นมากค่ะ แล้วก็สวยงามมาก ใครที่ยังไม่มาต้องมาแล้วนะคะ เรามาตีระฆังกันนะคะ นี่อ่า ตุงนี่คือพระประจำวันเกิดนะคะ ปางต่างๆ น้องคูณจะพาทุกคนไปดูพระประจำวันเกิดของน้องคูณนะคะ น้องคูณเกิดวันจันทร์ค่ะ อืม วันจันทร์ นี่วันจันทร์อยู่ตรงนี้ นี่คือพระประจำวันเกิดของน้องคูณนะคะ คาถาสวดบูชาพระของวันเกิดวันจันทร์ อิระชาขะตะระสา สวดวันละสิบห้าจบนะคะ ทางนี้เป็นพระเกจิที่ดังในบ้านเรานะคะ มีหลวงปู่มั่น หลวงปู่เสา หลวงพ่อสด หลวงพ่อเดิม ตรงนี้เป็นจุดสำคัญของวัดศาลาลอยค่ะ เป็นที่เก็บอัฐิของท่านท้าวสุรนารีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปไหว้เจ้าพญาปลัดทองคำกันนะคะ
เจ้าพระยามหิศราธิบดี หรือพระยาสุริยเดชวิเศษฤทธิ์ ทศทิศวิชัย พระยาปลัดทองคำนั้น ปรากฏอยู่ในพระราชพงศาวดารรัชกาลที่สาม เมื่อครั้งพระเจ้าอนุวงศ์ยกลงมาถึงเมืองโคราช บังเอิญเจ้าพระยานครราชสีมาทองอิน และพระยาปลัดทองคำ ขึ้นไปราชการเมืองขุขันธ์อยู่แต่ยกกระบัดเมือง พระเจ้าอนุวงศ์จึงได้เมืองโดยง่าย เจ้าพระยานครรู้ข่าวปรึกษากับพระยาปลัดให้ลงมาบอกพระเจ้าอนุวงศ์ว่าเจ้าพระยานครหนีไปเมืองเขมรแล้ว แล้วรับอาสาพร้อมทั้งยกกระบัดว่าจะขอตามเสด็จไปเวียงจันทร์ พระเจ้าอนุวงศ์จึงให้คุมครอบครัวไป ระหว่างทางพวกผู้หญิงอันมีท่านผู้หญิงโมเป็นหัวหน้า ก็ออกอุบายเอาใจปรนเปรอพวกทหารลาวจนตายใจ เมื่อปีพ.ศ. สองพันสามร้อยหกสิบเก้า เจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทร์ได้เป็นกบฏต่อกรุงรัตนโกสินทร์ ยกทัพเข้ามายึดเมืองโคราชได้ แล้วกวาดต้อนครอบครัวชาวโคราชไปเป็นเชลย คุณหญิงโมภรรยาปลัดเมือง เป็นหัวหน้าก็ออกอุบาย เอาใจปรนเปรอพวกทหารลาวจนตายใจ และนางสาวบุญเหลือ น้องสาวได้รวบรวมชาวบ้านหญิงชายเข้าสู้รบ และต่อต้านกองทัพเวียงจันทร์ เข้าต่อสู้ฆ่าฟัน ขุมพวกออกรบกับพวกทหารลาว พวกผู้ชายเป็นปีกซ้าย ปีกขวาพญาปลัดพญาพรหม ยกกระบัดเป็นกองกลาง ท่านผู้หญิงโมคุมพวกผู้หญิงเป็นทัพหนุน อาวุธมีทั้งปืน เก้าถึงสิบ กระบอก ไม้ตะบองไม้เสี้ยมเป็นเหลาแหลนเข้าต่อสู้ ฆ่าฟันพวกทหารลาว ล้มตายเป็นจำนวนมาก ณ ทุ่งสำริดแขวงเมืองนครราชสีมา เมื่อวันที่ สี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเก้า จนกองทหารเวียงจันทร์แตกพินาศ กองทัพของเจ้าอนุวงศ์ต้องถอยทัพกลับไป ไม่สามารถยกมาตีกรุงเทพได้เป็นผลสำเร็จ ช่วยให้ฝ่ายไทยสามารถกอบกู้เมือง นครราชสีมากลับคืนมาได้ในที่สุด ต่อมากองทัพของกรุงรัตนโกสินทร์ได้ออกไปตามจับเจ้าอนุวงศ์ผู้เป็นกบฏได้ วีรกรรมของคุณหญิงโมในครั้งนี้ ถือได้ว่ากล้าหาญมาก เป็นวีรสตรีที่กอบกู้อิสรภาพ ให้แก่ชาวเมืองนครราชสีมา ไว้ได้ด้วยความสามารถ มีคุณต่อประเทศชาติอย่างยิ่ง เมื่อความทราบไปถึงพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า สถาปนาท่านผู้หญิงโมเป็นท้าวสุรนารี เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม พ.ศ. สองพัน สามร้อยเจ็ดสิบ ขณะนั้นคุณหญิงโมมีอายุได้ ห้าสิบเจ็ด ปี จากนั้นโคราชได้กลายเป็นชุมทางการค้าที่สำคัญในการติดต่อระหว่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือกับภาคกลาง มีกองเกวียนกองคาราวานการค้าขนาดใหญ่ผ่าน และเป็นจุดหยุดพักอยู่เสมอ วัดศาลาลอยแห่งนี้สร้างขึ้นโดยท้าวสุรนารีและพญาสุริยเดชหรือปลัดทองคำ ปลัดเมืองนครราชสีมาผู้เป็นสามี ภายหลังจากเสร็จศึกกับกองทัพของเจ้าอนุวงศ์ที่ทุ่งสำริด เล่ากันว่า วัดศาลาลอยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวโคราชนับถือเป็นอย่างมาก เป็นเวลากว่า สองร้อย ปี ขณะยกทัพกลับเมืองนครราชสีมาท้าวสุรนารีได้แวะพักบริเวณท่าตะโก พร้อมกับสั่งให้ทหารทำแพเป็นรูปศาลาเสียงทายลอยไปตามลำตะคอง พร้อมกับตั้งจิตอธิษฐานว่าหากแพรูปศาลานี้ลอยไปติดที่ใด จะสร้างวัดไว้เป็นอนุสรณ์ แพดังกล่าวลอยไปติดที่ริมฝั่งขวาของลำตะคอง ซึ่งเป็นวัดร้าง จึงได้สถาปนาขึ้นเป็นวัดและตั้งชื่อวัดแห่งนี้ว่าวัดศาลาลอย วัดศาลาลอยตั้งอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา เป็นวัดเก่าแก่เมื่อปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งได้มีการสร้างอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี และอนุสรณ์สถานเจดีย์บรรจุอัฐิท้าวสุรนารีขึ้นภายในวัด ภายหลังที่ท่านได้ถึงแก่อสัญกรรมแล้ว จุดเด่นของวัดนี้อยู่ที่อุโบสถหลังใหม่ ซึ่งออกแบบโดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิโรจน์ศรีสุโร ที่ได้รับรางวัลดีเด่นแนวบุกเบิกอาคาร ทางศาสนาจากสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก และรางวัลจากมูลนิธิเสถียรโกเศศและนาคประทีป ใช้วัสดุพื้นเมืองคือกระเบื้องดินเผาด่านเกวียนนำมาประดับตกแต่ง เช่นผนังด้านหน้าอุโบสถเป็นภาพพุทธประวัติตอนมารผจญ ผนังด้านหลังเป็นภาพตอนพระเจ้าเปิดโลก ส่วนบานประตูเป็นโลหะลายนูน ภาพเล่าเรื่องมหาเวสสันดรชาดก ภายในมีพระประธานปูนปั้นสีขาว ปางห้ามสมุทร เป็นพระพุทธรูปยืนประทับ สังกัดนครพระนามว่าพระพุทธประภัสสุนทรธรรมพิสาร ศาลาลอยพิมานวรสันติสุขมุนิน ประตูอุโบสถมีปูนปั้นรูปท้าวสุรนารี นั่งพนมมือกลางสระน้ำ ตัวอุโบสถล้อมรอบด้วยกำแพงแก้วรูปเสมา สัญลักษณ์ของเมืองเสมาเดิม ด้านข้างมีสถูปขนาดเล็ก ซึ่งเคยใช้เป็นที่บรรจุอัฐิของท้าวสุรนารี ด้วยความดีความชอบในการปราบกบฏเจ้าอนุวงศ์ พระยาปลัดทองคำเลื่อนตำแหน่งเป็นเจ้าพระยามหิศราธิบดีที่ปรึกษากรมการเมืองอาวุโส รับใช้ราชวงศ์จักรีในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สาม ส่วนท่านผู้หญิงโมผู้ภรรยาได้รับพระราชทานแต่งตั้งเป็นท้าวสุรนารี มีอนุสาวรีย์ที่สร้างขึ้นมาเพื่อระลึกถึงและยกย่องคุณงามความดีของวีรสตรีสามัญชนคนแรกของประเทศ ที่สร้างคุณประโยชน์ให้แก่ชาติบ้านเมือง จึงเป็นบุคคลที่ชาวโคราชภาคภูมิใจและเคารพบูชาท้าวสุรนารี หรือย่าโมที่ชาวโคราชเรียกขานกันอย่างคุ้นเคย โดยท้าวสุรนารีถึงแก่อนิจกรรม ก่อนท่านสามีในต้นรัชกาลที่สี่ พ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า อายุ แปดสิบเอ็ด ปี ส่วนเจ้าพระยามหิศราธิบดี พระยาปลัดทองคำ ถึงแก่อสัญกรรมเมื่อใดไม่ปรากฏ เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติในความกล้าหาญของท่าน ที่ร่วมกอบกู้และขับไล่ศัตรู ปกป้องเมืองนครราชสีมา นางสาวบุญเหลือหรือย่าเหลือบุคคลในประวัติศาสตร์ไทยในฐานะวีรสตรีที่มีส่วนสำคัญในการกอบกู้เมืองนครราชสีมาร่วมกับย่าโมจากการเข้ายึดตีเมืองของกองทัพเจ้าอนุวงศ์เวียงจันทร์ณทุ่งสำริดปีพ.ศ. สองพันสามร้อยหกสิบเก้า ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม อนุสรณ์สถานนางสาวบุญเหลือตั้งอยู่ในบริเวณโรงเรียนบุญเหลือวิทยานุสรณ์ ตำบลโคกสูง อำเภอเมือง ห่างจากตัวเมืองนครราชสีมา สิบสอง กิโลเมตร ตามเส้นทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองศูนย์ห้า ถนนสุรนารายณ์ ชาวนครราชสีมาได้ร่วมสร้างขึ้น และทำพิธีเปิดเมื่อวันที่ หก กรกฎาคม พ.ศ. สองพัน ห้าร้อยยี่สิบเก้า เพื่อรำลึกถึงวีรกรรมของนางสาวบุญเหลือ และเหล่าบรรพบุรุษของชาวนครราชสีมา ที่ได้พลีชีพเพื่อปกป้องชาติ เมื่อครั้งวีรกรรมทุ่งสำริดในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยหกสิบเก้า นับเป็นอนุสรณ์สถานอีกแห่งหนึ่งที่ชาวนครราชสีมาให้ความเคารพสักการะเป็นอย่างสูง
ส่วนจุดนี้เป็นจุดพญานาคราชนะคะ เดี๋ยวเราไปไหว้กันเลย ตรงนี้เป็นที่ให้อาหารปลานะคะ ส่วนสะพานตกแต่งด้วยโคมไฟสวยงามเลยค่ะ นี่ค่ะโคมไฟสวยงามมากเลยนะคะ ส่วนจุดนี้นะคะ เป็นเทพทันใจค่ะ วิธีการบูชาเทพทันใจนะคะนะโมสามจบ แล้วก็อ่านคาถาที่เขาเขียนให้เลยค่ะ แล้วเราก็ขึ้นไปบนนี้ ให้นิ้วชี้ของเทพทันใจมาแปะตรงที่หน้าปะหน้าผากเรานะคะ แล้วตอนนี้เราก็ขอพรได้เลยนะคะ ด้านนี้นะคะจะเป็นท้าวเวสสุวรรณโนค่ะ วิธีการบูชานะคะ อ่านคาถาท้าวเวสสุวรรณโน หรือเอาผ้าแดงมาเขียนชื่อนามสกุลตนเอง แล้วก็เขียนขอพรค่ะ แล้วเอาไปผูกตรงนู้นนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะเป็นที่ผูกผ้าสีแดงที่เขียนชื่อนามสกุลและคำขอพรต่างๆค่ะ ตรงนี้เป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งในวัดสารลอยนะคะ เป็นเจดีย์ย่าโมค่ะสวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้น้องคูณอยู่ที่อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี หรือคุณย่าโมค่ะ ด้านหลังน้องคูณนะคะ จะเป็นประตูชุมพลค่ะ เขาเล่ากันมาว่า ใครที่มาลอดประตูชุมพล จะได้มาเป็นลูกหลานคุณย่าโมค่ะ ใครที่มาทำธุรกิจหรือมาศึกษาเล่าเรียน ก็จะประสบผลสำเร็จค่ะ ตอนนี้น้องคูณยืนอยู่ที่อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีหรือลานคุณย่าโมค่ะ ท่านท้าวสุรนารีเดิมชื่อว่าโม ท่านเกิดเมื่อปีรกาพศสองพันสามร้อยสิบสี่ ท่านชอบเล่นกระบี่กระบองตั้งแต่เด็กเป็นธิดาของนายกิ่มและนางบุญมา มีพี่สาวคนหนึ่งชื่อแป้นาผล ท่านไม่มีสามีเลยอยู่ด้วยกันจนวายชนมีน้องชายหนึ่งคนชื่อจุก เมื่อปีพศสองพันสามร้อยสามสิบเก้า โมอายุได้ยี่สิบห้าปีได้แต่งงานกับ นายทองคำขาว นายทองคำขาวได้เลื่อนบรรดาศักดิ์เป็นพระภักดีสุริยเดชตำแหน่งรองปลัดเมืองนครราชสีมา นางโมจึงได้เป็นคุณนายโม พระภักดีสุริยเดช ได้เปลี่ยนเป็นพระยาสุริยเดชตำแหน่งปลัดเมืองนครราชสีมา หนึ่งในคนสำคัญที่ช่วย คุณหญิงโมเข้ากอบกู้เมืองนครราชสีมาจากกองทัพ เจ้าอนุวงศ์เวียงจันทน์ณทุ่งสำริดคือนางสาวบุญเหลือค่ะ ท่านท้าวสุรนารีถึงแก่อสัญกรรมเมื่อพุทธศักราช สองพัน สามร้อยเก้าสิบห้า อายุ แปดสิบเอ็ด ปี ผู้เป็นสวามีได้ฌาปนกิจศพและสร้างเจดีย์บรรจุอัฐิไว้ณวัดสารลอย ตอนนี้นะคะน้องคูณอยู่ที่จุดร้องเพลงโคราชค่ะ คนที่มาสักการะคุณย่าโมจะเอาเพลงโคราชบูชาหรือแก้บนค่ะ วันนี้ดิฉันอยู่ที่วัดพายัพ ถ้าใครต้องมาวัดพายัพ ห่างจากอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีมาสิบนาทีก็ถึงแล้วค่ะ ท่านเจ้าอาวาสได้นำหินประดับสวนและหินงอกหินย้อยมาประดับในถ้ำนี้ค่ะ ขณะนี้ฉันอยู่ที่วัดพระนารายณ์ค่ะ วัดพระนารายณ์อยู่ติดกับศาลเจ้าพ่อหลักเมือง วัดพระนารายณ์มีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งคือ วัดกลางหรือวัดพระนครค่ะ วัดนี้ตั้งเป็นจุดศูนย์กลาง และเรียกวัดอื่นๆตามทิศค่ะ มีวัดอีสาน วัดบูรวัดสุทธจินดาค่ะมีเรื่องเล่าว่าข้าราชการทุกแผนกต้องมาสาบานต่อพระนารายณ์มหาราชว่าจะทำหน้าที่ตนเองให้เป็นประโยชน์แก่บ้านเมืองค่ะ ส่วนตรงนี้เป็นอนุสรณ์พระนารายณ์มหาราชค่ะ สวยงามมากเลยค่ะเดี๋ยวน้องครูจะพาทุกคนไปชมอุโบสถกันนะคะ และนี่ก็คืออุโบสถของวัดกลางหรือวัดพระนารายณ์ค่ะ สวยงามและใหญ่โตมากเลยค่ะด้านหน้านี้ประดับด้วยพญานาคที่แกะสลักอย่างสวยงามค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณแม่รุ่งระวีอินทราคำแหงนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครอบครัวคุณแม่รุ่งระวีอินทรกำแหงนะคะ เป็นทายาทรุ่นที่เจ็ดของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ เราจะมาถามคุณแม่นะคะว่าทำไมจึงมาสร้างอนุสรณ์สถานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชณจังหวัดนครราชสีมาค่ะ คุณแม่คะทำไมถึงมาสร้างอนุสรณ์สถานที่จังหวัดนครราชสีมาคะ
อ๋อคืออย่างนี้ค่ะครอบครอบครัวของคุณแม่เนี่ย อ่าซึ่งเป็นทายาทรุ่นที่เจ็ดของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเจ้าชายทองอิน หรือเจ้าพญากำแหงสงครามซึ่งเป็นโอรส องค์ที่สามสิบของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้มาเป็นเจ้าเมืองอยู่ที่นี่ ชื่อว่า เจ้าพญากำแหงสงคราม ในสมัยรัชกาลที่ สองถึงสาม เจ้าชายทองอินซึ่งเป็นต้นสกุลอินทรกำแหงณราชสีมาพอดีครอบครัวของคุณแม่คือ คุณพ่อพิบูลอินทรกำแหงเนี่ยเป็นเจ้าของที่ดินตรงนี้ ก็เลยญาติพี่น้อง พี่ชายคุณพ่อชวนกันสร้าง ว่าสร้างอนุสรณ์สถานสมเด็จพระเจ้าตากสินตรงนี้ดีไหม พอดีคุณพ่อพิบูลมีที่ดินอยู่ตรงนี้คุณพ่อก็โอเค ก็เลยสร้างตรงนี้ ก็เป็น เปิดให้ประชาชนทั่วไปมากราบไหว้ ทุกคนใครอยากมาก็มาได้หมด ก็สร้างเสร็จเริ่มก่อสร้างเมื่อปีสี่สิบก็สร้างมาเรื่อยๆเสร็จสมบูรณ์เมื่อปีห้าสิบซึ่งขณะนี้ก็สิบหกปี ค่ะมาถึงวันนี้เพื่อให้เป็นอนุสรณ์สถานให้ชาวนครราชสีมาได้มีที่กราบไหว้ระลึกถึงพระองค์ท่าน
แล้วถ้านักท่องเที่ยวอยากมาสักการะบูชาต้องเตรียมเครื่องสักการะมาไหมคะ
อ๋ออันนี้ไม่ต้องเตรียมค่ะเพราะที่นี่เราก็จะมีให้หมด ดอกไม้ธูปเทียนพวงมาลัย ที่นี่ก็จะมีไม่ไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยค่ะ
คุณแม่คะ ถ้านักท่องเที่ยวอยากมาสักการะบูชาพระเจ้าตากสินมหาราชที่นี่ตั้งอยู่ในไหนของโซนโคราชคะ
อ๋อที่นี่เหรอมันก็จะอยู่ที่ เอาง่ายๆจำง่ายๆคือมทสประตูสอง
ค่ะ
ค่ะมทสประตูสองมหาวิทยาลัย สุรนารี
ค่ะ
ค่ะประตูสองก็ จะตั้งอยู่ที่ ตำบลสุรนารี บ้านโกรกเดือนห้า อำเภอเมืองนครราชสีมาซึ่งเราจะดูใน Google ก็ได้ ค่ะก็จะเจอแล้วก็มาได้
ถ้าใครอยากมาสักการะที่นี่นะคะ ก็จะเจอคุณแม่รุ่งระวีอินทรกำแหง ถ้าใครอยากสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับ พระเจ้าตากสินมหาราชก็สามารถถามคุณแม่รุ่งระวีอินทรกำแหงได้เลยนะคะ ขอบคุณคุณแม่รุ่งระวีอินทรคำแหงที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องพระเจ้าตากสินมหาราชในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ